สวัสดีครับทุกๆคน ที่กำลังเบิงกำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ครับวันนี้กับพามาเบิงงัวคือเก่าครับพาพี่น้องมาเลือกงัวไปเลี้ยง หางัวไปเลี้ยงนะครับผู้ใด บ่อยากได้กับเบิงมวลๆเพิ่นๆเบิงหาความรู้ไปเด้อครับเด้อเอาครับวันนี้ก็พามาเบิงงัวน้องมอดชินวัตรนะครับเนาะ นี่ครับมื้อนี้ก็มีหลายคู่หลายโคมอยู่พอสมควรแหละครับ สี่หาโคมประมาณนี้ครับสี่หาโต เอาเบิ่งกันให้จบเด้อพี่น้องเด้ออ่าราคาสิเป็นยังไงการส่ง ต่อรองนี่บ่งวดแต่โต ราคาส่ำใด ค่าพี่น้องถึกอกถึกใจขั้นมักเรากะ เบอร์โทรอยู่นี่แหละครับ หรือ สิมาเบิ่งตัวจริง พี่น้องกะสามารถมา ได้นะครับเนาะ มาบ้านหนองโนทับมาตำบลหนองคู อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ บัดนี้ก็สิพาพี่น้องไล่เบิ่ง ราคาไปพร้อมๆกับน้องมอดครับ สวัสดีน้องมอด
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของทางช่องนาอาณานอนทัวร์ครับผมมื้อนี้ครับผมอ่ามีงัวแม่ลูกนะครับผมซื้อสองได้สามมาให้คู่หนึ่งครับผมมื้อนี้มีเลือดร้อยนะครับราคาหลักหมื่นกว่าบาทมาให้ครับผมทุกตัวสามารถต่อรองได้ครับ อีสานส่งให้ฟรีทุกจังหวัดครับผม
อืมเด็ดกันรับประกัน
แมนครับผมวัวท้องวันนี้มีให้สองตัวครับแม่สาวสองตัวครับเลือดร้อยวันนี้เด็ดๆเลยครับผมราคาหลักหมื่นครับผม
ครับช่องทางติดต่อครับ
ช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สามครับห้า เจ็ด ศูนย์ครับเก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ครับผม
อืม
ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันครับ Facebook ชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผม
ครับไล่ไปทางไหนก่อนครับห้องมึงนี่
ครับ อ่าเอาเป็นแม่เลือดร้อยนะครับผม
ตัวไหนครับ
อ่าแม่สาวเลือดร้อยนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับผม
โอ้ เอามาเบิ้งคือหนังย่างมาเบิ้งนะครับเนาะ เบิ้งกันแบบ ยาวๆเลยครับ เอามาเบิ้งแม่สาวเลือดร้อย
ครับผม
ราคาหลักหมื่นอายุหลายปานใดครับ
แม่นี่อายุประมาณสิบเดือนครับ
สิบเดือนลูกพ่อได้เลยนี่
ตัวนี้เป็นลูกของโตโน่ครับ
ลูกโตโน่มีใบเอฟบ่
อ่าตัวนี้ทรงจดอยู่ครับผม ใบเลือดร้อย
อ๋อส่งจดอ้าวมาเบิ้งครับบัดเบิ้งไทย
ครับผมเพิ่ง
สูงหลายปานใดเนาะครับนี่เนาะ
สูงประมาณร้อยสามสิบครับ
สูงอยู่วางร้อยสามสิบเนื้อแน่นโจโก้เด้อเนื้อเนาะ
ครับผมอ่าท้ายเพื่อนนี่เพิ่งตีเบอร์นะครับผมยังไม่หายนะครับ
ไทย อีหยังนั่นน่ะ
ตีเบอร์ครับผม
โอ้ย
มันยังบ่ทันได้หายนะครับ
ตีไม่ไหมตัวนี้เนาะ
แมนครับผมเพิ่งตีครับผมเพิ่งตี
เพิ่งตีนี่มันหายเลยครับเด้อนี่มันเป็นหนองอยู่นี่
เป็นแผลครับผม
มันเป็นแผลเป็นหนองอยู่แต่ว่าประมาณเดือนอาจจะเท่าเนาะ
ครับไม่ถึงเดือนครับอาทิตย์หนึ่งก็หายครับ
เพิ่นตีสองสองสองอย่างนี่
อันนี้เป็นเบอร์ครับผม
เบิร์ดดิ
แมนครับใบทรงจดนะครับเป็นวัวเลือดร้อยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ๋อตัวนี้เรื่อยๆเลย
แมนครับเป็นวัวเลือดร้อยเลย
อ้าวพี่น้องกันเนี่ย
ใบทรงจดอยู่ครับเป็นลูกของโตโน่อายุสิบเดือนครับ
อืม คอขาเล็บเบิ่งเอาดิครับเด้อ ลูกสาวโตโน่หัวนี่จะล้วนธรรมชาติเนาะนี่ไหน
อ่าหัวหลุนทำครับผมแต่งเขา
โอ้ล้วนเฮ็ดเขาไว้แต่น้อยเนาะ
แมนครับ
นี่เบิ่งรอบๆเนาะ เบิ่งขาหนาดิครับเด้อนี่
ตรงนี้ครับโป๊ตครบเครื่อง
ช่วงขาหนา เอาคือสายเลือดเป็นว่าสูงเหรอเนาะ
แมนครับเป็นวัวเลือดร้อยแท้เลยตัวนี้รอใบครับผม
อืม ล่อใบ
ครับ
ราคาเปิดหลายเป็นได
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นเก้าห้าร้อยครับต่อรองได้อีสานส่งฟรีครับผม
โอ้เด็ด
เป็นงัวเลือดร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แมนครับผม
สามารถเอาไปตรวจได้
ครับ
เพราะเดี๋ยวใบกับมาที
แมนครับ
อ่ะพี่น้องมัก
สวยสวยครับ
มักเลือดลอยด้วยครับเด้อคันท่านเลือดลอยแล้วไม่กะ
มักเลือดร้อยผู้ใดอยากได้เอาไปเป็นนอเป็นแนวครับผมเหมาะครับ
เอาเลือดลอยใส่เข้าไปอีกเนาะ
แมนครับ
เอาพอพันเลือดลอยใส่เข้าไปอีก
หนังหนาครับย่นเลย
เลือดสองร้อยไปแล้วครับบาทเนี่ย นี่เอาราคาซ้ำนี่ก็ต่อรองได้อยู่เด้เนาะ
แมนครับส่งฟรีครับผม
เอาต่อรองได้ก็ส่งให้ฟรีเด้อครับภาคอีสานบ้านเฮาเนาะ ออกสีโบดนี่แหละครับเท่าๆสีขาวนวลเอามานี่มาเบิ่งตัวต่อมาหลดเนาะ
ครับ
ตัวตัวนี้บ่แม่นเลือดร้อยเด้นี่เนาะ
ตัวนี้เป็นวัว F ครับผม
เป็นว่า เอฟ หนึ่งติ
เป็นวัว เอฟ หนึ่ง
โอ้ ใหญ่น้อยบ่อยู่กับเลือดร้อยเลือดบ่ร้อยเด้อครับเด้อ
ครับผมตัวนี้ท้องอ่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้มีใบเพชรครับ
โอ้ ปาดหนาแก
นี่ครับผมเป็นลูกตัวที่สองในท้องครับ
บามันจัดๆเลยตัวนี้เนาะ
บะมันแท้ครับตัวนี้
บามันมาจัดๆเลยพี่น้อง หน้าสันๆหัวจิ้นๆต่ำๆนี่ครับ ข้อขาเล็บอุ้ยตันมือกือครับ เง่าด้วยครับตัวนี้เง่าอาดหลาดเลย
ไงครับอ้วนตันสูงร้อยสี่สิบครับ
สูงนี่ประมาณ ว่างร้อยสี่สิบ
ครับผม
ความสูง มาเบิ่งแต่สายพันธุ์เพิ่นกันเนาะนี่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  ลูกมี เอฟ หนึ่งนะครับเด้อนี่เห็นเพิ่นเขียนไว้อยู่ เอฟ หนึ่ง
เป็นลูกอ่าตัวนี้ท้องพริกแดงอายุครรภ์ประมาณเจ็ดเดือนครับ
ใช่ล่ะ ไซนี่ติลูกเพิ่นน่ะ นี่มีแต่ภาษาอังกฤษเนาะอ่านบ่ออกเนาะ <laughs> เอาครับนี่แหละมีนี่ใบเพชรเพิ่น จด เอฟ หนึ่ง
ครับผม
ท้องกับพ่อใดก่อน
พริกแดงอายุครรภ์ประมาณเจ็ดเดือนครับ
ท้องกับพริกแดง
ครับผมเอกสารครบ
อายุท้องเจ็ดเดือนอู้
แมนครับ
ใกล้ใกล้ได้เบิ่ง ลูกใกล้ได้ย่นโฉมลูกเพิ่นหรือตัวนี้เนาะ
แมนครับอ้วนตันหนาลึกเลย
เป็นลูกแรกตี
ครับ
เป็นหลัง เป็นหลังนี่ขึ้นชี้ได้เด้เนาะ
เฮ้ยไม่ใช่ลูกแรกครับตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองในท้อง
แมนครับลูกที่สองเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว
อ่าเคยมีลูกผ่านลูกมาหนึ่งโตนี่เด้อหน้าตาเด้ครับเด้อนี่มี
แมนครับ
<laughs> ตันคักตันแน่
ตันจือลือนะครับปานหมูเลย
ปันถังแดงอยู่อยู่
รถถังครับ
เออ
เชื่อง
ถ่ายเลยพี่น้องถ่ายตันตัน โอ้ เงาเนาะ
ครับ
ใครเป็นเนื้อคือสิคักสิแน่นอนเนาะคือสิได้เนื้อหลายคักนะ บ้านนี้ <coughs> ราคาได้ครับนี่
ตัวนี้เปิดราคาที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ
อืมสามหมื่น
ราคา แมนครับราคาเด่นเลยราคานี้ครับผม
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยต่อรอง
ต่อรองในอีสานส่งฟรี
ต่อรองดีอีกกว่านี้ภาคอีสาน
แมนครับเม็ดสีช่ำๆเลยครับ
เฮาส่งฟรีเครื่องดำล่ามเลยเนาะเครื่องเนาะ
แมนครับ ครับผม
ถ่ายนะนะครับพี่น้องมาเบิ่งถ่ายเด้อ เนี่ยครับถ่ายเลี้ยวนี่บังบังลำโต เพิ่นว่าหันตัวใดถ่ายบังลำโตนี่เป็นตาเป็นตาเลี้ยง
แต่เลี้ยงครับผม เลี้ยงง่ายกินง่ายครับเป็นวัวดูกหมู
อืมเพราะมันสิใหญ่ไปหนาตะพื้ตะพื้
ครับผมเขาเอ่นว่าเป็นวัวดูกหมูด้วยครับตัวนี้
อืม
ตันตะนอกสวยครับแผ่นหลังกว้าง
แผ่นหลังกว้าง
แมนครับหน้าหวานหวานสวยๆ
คนหางใหญ่เครื่องดำ นอกตั้งโจโก้นิสัยดีสำเร็จเนาะ นี่ครับหาแม่พันธุ์กับหาเนื้อสิละ
เอาไปจูงครับผมเอาไปจูงเล่น
สมมติว่ามันออกลูกเป็นตัวผู้เนื้อได้หลายคือเพิ่นนี่มันจะได้ราคาได้เนาะ
แมนครับเป็นราคาครับเป็นตัวผู้ตัวเมียมีราคาหมดครับผม
อืมมีราคาหมดเลยครับกัน
เพราะว่า
ตันๆแบบนี้
แมนครับเพราะว่าแม่เขาก็อาจจะส่งให้ลูกก็ดีครับ
เพราะช่วงนี้เขาก็จะเน้น เน้นงัวเนื้อด้วยครับเด้อ
แมนครับเน้นสายเนื้อ
สายเนื้อ
ครับผม
จังเวียดนามเขามาซื้อนี่เขาก็ซื้อตัวโตอ้วนตันๆแบบนี้ล่ะ จ้อยๆเขาก็แบบซื้อกันราคาเขาบ่ซื้อซ้ำ
แมนครับ
เขาบ่ซื้อซ้ำครับ บ้านนี้งัวพันธุ์หยังก็สร้างมาตัวอ้วนเนาะ
ครับ
คันเอาจังสีไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนี่ลูกออกมาก็สิอ้วนตันคือเพิ่นนี่ตัว ก็สิได้ราคาดีตัวเนาะว่าจะเป็นงัวผู้งัวแม่เนาะ
ครับผมเป็นวัวดูกหมูครับนี่
อ่า
ตะนอกตั้งสวยมากเลย
อ่ะราคานี่ต่อรองได้เด้อครับเด้อส่งให้ฟรี
ครับ แมนครับต่อรองได้ครับส่งฟรีครับผม
นี่คือเบอร์ที่สอง ต่อมาเบอร์ที่สามนับมาเลยครับพี่น้องบาทนี่ แม่นี่ใหญ่นิดบัดนี่
ไม่ได้ง่ายครับแล้วก็ท้องอายุครรภ์ประมาณเจ็ดเดือนท้องกับช็อกโกแลตครับ
แม่ แม่นี่ก็ท้องกับช็อกโกแลต
แมนครับ
ท้องเจ็ดเดือน ท้องที่ไหนครับ
แม่นี่ท้องสองครับ
ท้องตัวที่สองนี่ท้องนี่ บ้านนี้กินหญ้าดีดี
กินหญ้าเก่งครับ
แม่นี่ก็ดำบดจัดเนาะ
ครับผมโบ๊ทครบเครื่องสวยๆครับ
อันนี้ก็ถือว่าบามันหลายขึ้นกัน
แมนครับ
เปลืองน้ำล้างเพิ่นพุ่นละ พุ่นน่ะปาดใหญ่ สูงร้อยสี่สิบ
เกือบร้อยห้าสิบแล้วกันครับผม
กับเกือบร้อยสิบเพียงหน้าผากผมไหมพี่น้อง
แมนครับไงครับ
เพียงหน้าผากผมอ้วนตันเนาะ
ครับผมใหญ่ลึก
ข้อขาเล็บ ไม่ได้ครับเด้อเล็บ เล็บ
เล็บบิดนิดนึงครับผม
เล็บบิดใส่นิดนึง
ครับผม
บ่ไม่ใช่ปัญหาครับนี่ รับประกันทองได้ไปกับรุ่นเพศได้เนาะ
ครับผมลุ้นแค่เพศครับ
อืมใหญ่หนาเอาเบิ่งหนาจักน้อยก่อน นี่หน้าตาเพิ่นนะครับเด้อ
อันนี้ธรรมชาตินะครับผมมีเขาพูนิดนึงครับผม
อันนี้นี่หล่นธรรมชาติให้เพิ่นหล่นหล่นเนาะเขานิดๆเนาะ นี่หน้าขาดำเต็ม
ครับผม
โอ้สองตัวติดกันมานี่มีแต่บอกตันๆเลยพี่น้อง นั่นหนาตันๆเลยครับเนี่ยบอกข้างๆมันพี่น้องเนาะ ไก่นั้นเบิ่งบ่เต็ม ท้ายโอ้อันนี้ก็พายท้ายบางขีโผกันนี่นี่ก็ได้
อ่างลึกตัวนี้ใหญ่ครับ
เนี่ย เออ
ขยับไซส์ขึ้นมาอีก
ตัวนี้ได้สูงได้ไง
ครับผม
เอา แม่นี่ เปิดราคาหลายไปเลยครับ
ตัวนี้เปิดไว้ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
สามหมื่นห้าพัน
แมนครับ สามหมื่นห้าพัน ครับ
อืม
ต่อรองได้ครับอีสานส่งฟรีครับผม
ตัวร่องได้อีก
แมนครับ
นี่ครับปาด บามันจัดจัด
ใหญ่ครับใหญ่เลยใหญ่ลึกเลย
อ้าวว่าได้เบิ่งอยู่อยากได้กะ โทรมาได้ครับเด้อนี่ อาดลาด ส่งให้กันฟรีเลย แม่พันธุ์มันต้องสี่แม่เนาะ จุง พาบ้านไปให้ไปหน้า ยางบึบบึบ ลูกเท้ารุ่นลูกเนาะใหญ่ซ้ำใด
ครับ
อ่านี่เบอร์ที่ที่สามบ่
ครับผม
ต่อไปไปเบิ้งเบอร์ที่สี่ครับ เบอร์ที่สี่อ้าวยาวๆมาเลยพี่น้อง บ่หลายครับบ่หลายเบอร์มื้อนี้ เบิ่งต่อเนื่องกันเลย เบอร์ที่สี่ว่าสาวบ่
เป็นงัวสาวครับผม ตัวนี้ผสมแล้วหนึ่งเดือนครับผม
ว่าสาวผสมไป หนึ่งเดือน
ครับผม
ผสมกับอีหยังครับ
ตัวนี้ผสมกับสติงเลย์ครับ
อ๋อผสมสติงเล่หนึ่งเดือน
ครับผม
อืม ตัวนี้เป็นลูกพ่อใด
ตัวนี้ไม่มีเอกสารครับ
อืมบ่มีเอกสารแต่ว่าผสมสติงเล่ไปหนึ่งเดือนอ่าพี่น้องได้ไปก็คือไปรุ่นติดบ่ติดเนาะ
แมนครับผม
ความสูงนี่ถึงร้อยสี่บ่
ประมาณร้อยสี่สิบครับ
อยู่ประมาณนี้เนาะ ร้อยสี่สิบแดงดีครับแดงดีคอแข้งขาดี ถ่ายครับถ่าย เนี่ยเครื่องน้ำล่ามโอ้หด เขาได้จิ้มเพิ่นหดเราได้พี่น้องเครื่องเพิ่นหดเราได้
ครับ
อ่าน่าจะติดได้นี่เนาะ ตามที่เคยเห็นมาทำไมแต่เครื่องเพิ่นหดเขาแล้วก็แม่นทันตัว นี่สูงสี่สิบบวกอยู่ดอกผมว่า
ครับเคยผ่านการเป็นลำปีมาแล้วนิดนึงครับผมเคยมีจุด
ตัวนี้ ตัวนี้หนังออกจากหน้าหนาจักหน่อยลำตัวยาว
ครับผม
คอขาขานี่ตรงดีนะครับตัวนี้ ขาซื้อตรงเหยียดดี นี่ โอ้สีฉ่ำตาสุดโตเลยมันเนี่ย อ๋อเบิ่งให้สุดานเนาะครับเนาะ ทำแต่ลำล่างเห็นนมนมสุมือนี่บ่ได้ตีกันนะครับเด้อทุกค่ายทุกหม่องเลย เพิ่นไปหาซื้อเพิ่นก็บ่ตีนม ติงเด้อครับ บ่ติเรื่องนม สิตีแต่ขาทกขาถอนยางบ่งามมื้อนี้แหละครับ ดูกสวดดูกซอน แต่ที่สำคัญก็คือมดลูกออกนี่ครับ ตีกันคักกันเนี่ย อันนี้เขาก็รับประกันให้เดือนนึงเนาะ
ครับผมรับประกันให้หนึ่งอาทิตย์ครับผม
โอ้หนึ่งอาทิตย์ลูกลูก
แมนครับผม ทุกอย่างครับผม
โอ้ทุกอย่างหนึ่งอาทิตย์
แมนครับ
บ้านนี้ ราคาครับ
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
อ๋อโอ้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยงามๆสินี่
แมนครับผม
มันเป็นตาอยากได้อยู่เด้นี่เนาะ
แดงฉ่ำเลยครับ
เออแดงฉ่ำๆตาเลยพี่น้อง หนึ่งหมื่น
เก้าพันห้าร้อยบาทครับ
เก้าพันห้าร้อยโอ้เข้าท่า
แมนครับผม ใหญ่หนาลึกครับผมที่สำคัญมีรุ่นทองครับ เพราะว่าตัวนี้ผสมแล้วครับผม
อืม พี่น้องคันเบิ่งอยู่กะเตรียมโต โทรมา ส่งให้เลยครับต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
ครับ
แล้วประกันกันทุกตัวนะครับหนึ่งอาทิตย์
รับประกันแมนครับผมรับประกันตำหนิสากลให้หนึ่งอาทิตย์หรือเจ็ดวันครับผมส่วนการขนส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
หรือ
ทุกภาคสามารถส่งได้ครับ ถ้าราคาตรงกันครับผม
อ่า ทุกภาคก็ส่งให้ได้เมื่อพี่น้องกะ
แมนครับผม ถ้าราคาตรงกันครับ พูดคุยราคาต่อรองกันได้เบอร์สุโตครับผม
โทรมาบอกมาจากันเอาเนาะ
ครับผม
นะเบิ่งไก่จักหน่อยครับเบิ่งไก่กับเบิ่งไก่น้ำ โอ้หนาเลยตัวหนังหนาเลยเนาะ
หนังหนาครับ หนาลึกเลย
อืมตัวนี้หนังหนาหนา ขาก็ดี ตางว่าคุณคุณเชียงเลยครับพี่น้อง อ่าคนตีกันลูกแรกครับถ้าไปรุ่นเอา อ่าไปเบิ่งโคมต่อไปเนาะเป็นเป็นแม่ลูกกันบ่ปะเนี่ย
ครับผมซื้อสองได้สามครับชุดต่อไปครับ
เอาชุดต่อไปนี่เป็นแม่ลูกลูกแม่ลูกผู้
ลูกตัวเมียครับ
เป็นลูกตัวแม่ซื้อสองในสามเนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งพี่น้อง ครับต่อมานี่เบอร์สุดท้ายท้ายสุดครับมื้อนี้เบิ่งกัน เมื่อหลายโคมแต่เน้นๆคุณภาพ เบอร์สุดท้ายนี่เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ แม่นี่หนางามงามครับแต่ว่าลูกสีแดงแดง นี่ครับ เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่เป็นลูกตัวที่ใดเนาะครับนี่
เป็นลูกแรกครับผมเป็นลูกสาวของพริกแดงอายุประมาณสิบเดือนแม่ท้องสามเดือนกับอาปาเช่ครับผม
โอ้ นี่เด้อครับโคมนี่ซื้อสองในสามเด้อครับเด้อ
แมนครับ
แม่ท้องสามเดือนกับอาปาเช่
ครับผม
มาเบิ่งลำตัวแม่เพิ่นงามเลยครับงวดตัวนี้
แม่สูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับห้าสิบได้
สูง ร้อยห้าสิบเห็นเนาะ
แมนครับใหญ่ลึกเลย
โอ้คอแข้งขาเล็บไปพี่น้องเบิ่ง น้ำแต่น้ำลาง หลังเงา เบิ่นขาใหญ่เครื่องดำโค่นหางนี่อู้พี่น้อง โค่นหางเลย นมเนิ่มดีหมดเด้อครับเด้อคอขาเล็บ นี่ครับ ครับชุดแม่ลูกลูกแม่ ซื้อสองได้สามเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันพี่น้อง
แมนครับ
ได้สามโต
ได้สามตัว เฉลี่ยกันเบิ้งครับผม
สามตัวกับไม่ทอง
แมนครับตกตัวละหมื่นกว่าบาทครับผม
อ่า
เพราะว่าได้แน่นอนครับสามตัวลุ้นแค่เพศ
รุ่นแค่เพศครับ
แมนครับคุ้มที่สุดคือ ซื้อชุดนี้ครับ
ไปรอกินน้องรุ่นเพศได้พี่น้องเด้อ
แมนครับผมเพราะว่าแม่ก็ใหญ่ลูกก็งามครับ
อันนี้ละชุดสุดคุ้ม
ลึก สุดคุ้มเลย
แต่ว่าแม่ใหญ่ลิ้นเอาสิเนาะ
แม่ใหญ่ใหญ่แห้งครับผม
ลูกนี่สีแดงแดงนี่พี่น้องลูก
เป็นลูกพริกแดงสมชื่อครับ
สมซื่อ พุ่น
แม่กระท้องให้แล้วครับว่าต้องไปผสมยาครับผมรอแค่เพศลุ้นแค่เพศครับ
อัน อัน เขาอันตราซาวให้เรียบร้อยเนาะ
แมนครับผม รับประกันท้องเรียบร้อยครับ
ราคานี่ก็ต่อเอาเด้อครับเด้อ ต่อเราก็ส่งให้กันเลยละ
แมนครับผม
หนางามครับแม่ง่วมนี่หนางาม
หัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
หนางาม หนางามลำตัวดี
แมนครับโล้นทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับผม ลูกก็แต่งเขาครับแม่ก็แต่งเขาครับ
อืม เอาพี่น้องมื้อนี้ น้องมอดชินวัตรครับ พี่น้องที่เบิ่งตัวจริงก็มาได้อครับเด้อมันเลือกเอามาคัดเอา นี่งัวเหลือสำนี้แหละเพราะว่าสิโลออก เพราะน้องมอดเพิ่นสิเฮ็ดฟาร์มใหม่ เพิ่นเลยสิโลสำนี้ออกเนาะ เราก็จะหาเขามาใหม่ นะครับเนาะ เอาท้ายคลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกคน ที่ติดตามอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อน้องมอดมีหยังบ่
อ่าบ่มีครับผมมื้อนี้มีให้แค่นี้ครับมีให้ชมแค่นี้ครับผมมีแค่ห้าชุดครับทุกตัวสามารถต่อรองได้นะครับอีสานส่งฟรีทุกจังหวัดครับผม
อาจจะพอกันไหมเนาะน้องมอดเนาะ
แมนครับผม
ถ้าเบิ่งน้องมอดสิหามาอีกเด้อครับเด้อเพิ่นสิหาอีกแบบใด ครับเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดนี่แล้วเพิ่นก็ไปหามาใหม่อีกเนาะ พอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปเนาะน้องมอดเนาะคลิปนี้ผมมานั่งทั่วน้องมอดสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ